ยินดีต้อนรับกลับมาที่ MotorMind ช่องที่เต็มไปด้วยความหลงใหล และความแม่นยำ ที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของรถยนต์รถกระบะ และทุกสิ่งที่ขับเคลื่อนหัวใจคุณบนสี่ล้อถ้าคุณเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกกดติดตามไว้ได้เลย เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องจักรที่กำลังสร้างกระแสในวงการยานยนต์ เรากำลังพูดถึง Toyota Hilux Travo 2026 รถกระบะที่สร้างความตื่นเต้นตั้งแต่ก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเอาล่ะครับคาดเข็มขัดให้แน่นแล้ว ไปสัมผัสรายละเอียดกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงเป็นการเปิดตัวที่คนรอคอยมากที่สุดในปีนอก หา ชื่อ Hilux เองก็ถือว่าเป็นตำนานระดับโลกอยู่แล้ว เป็นที่รู้จักในด้านความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความสามารถในการผ่านสภาพเส้นทางที่โหดร้ายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทะเลทราย หรือภูเขาถนนเมือง หรือทางชนบท Hilux ได้พิสูจน์ตัวเองมาหลายทศวรรษว่าเป็นรถที่ไม่มีวันยอมแพ้ และในรุ่นปี 2026 Toyota ได้นำเอามรดกเหล่านี้มาอัปเกรดด้วย เทคโนโลยีล้ำสมัยการออกแบบที่ทันสมัย และสมรรถนะที่ผสมผสานระหว่างพลังและความหรูหรา เมื่อมองครั้งแรก Hilux Travo 2026 โดดเด่น และน่าตื่นเต้นสุดๆ Toyota ได้ปรับโฉมใหม่ โดยยังคง DNA ความแข็งแกร่งไว้แต่ใส่ความทันสมัย และลุคอนาคตเข้าไปช่วงด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แข็งแรงและดุดันรายล้อมด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ที่ไม่เพียงสวยงามแต่ยังช่วยให้ทัศนวิสัยดีขึ้นในทุกสภาพอากาศกันชนหน้าปรับให้ สมดุลระหว่างความแกร่งและอากาศพลศาสตร์ เส้นสันบนฝากระโปรงเพิ่มมิติความบึกบึนทำให้รถดูมีพลังและทรงพลังยิ่งขึ้น มองด้านข้างจะเห็นการผสมผสานระหว่างการใช้งานจริง และความสวยงามซุ้มล้อขนาดใหญ่บรรจุล้ออัลลอย ขนาด 18 นิ้ว หรือเลือกออปชั่น 20 นิ้ว ได้ตัวถังมีเส้นสายคมชัดที่ไม่เพียงช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ แต่ยังสะท้อนปรัชญาการออกแบบใหม่ของโตโยต้าด้านท้าย Hilux Travo 2026 มาพร้อมไฟท้ายเลดลายเฉพาะฝากระโปรงท้ายดีไซน์ใหม่ พร้อมบันไดเสริมและกระบะท้ายที่ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้น โตโยต้าแสดงให้เห็นชัดเจนว่ารถคันนี้เป็นทั้งรถทำงานและรถไลฟ์สไตล์ แน่นอนครับรถกระบะจะไม่มีค่าอะไร ถ้าไม่มีพลังขับเคลื่อน Hilux Travo 2026 มาพร้อมหลายขุมพลังให้เลือกตามตลาดและความต้องการของผู้ใช้รุ่นพื้นฐานคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตร ให้กำลังประมาณ 220 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 550 นิวตันเมตร ถูกปรับจูนให้ประหยัดน้ำมันขึ้น แต่ยังคงพลังลากที่แฟนๆ ชื่นชอบสำหรับคนที่อยากได้ความเรียบหรูโตโยต้าก็มีเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตร กำลังเกือบ 280 แรงม้าจับคู่เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และข่าวใหญ่คือโตโยต้าเปิดตัวรุ่นไฮบริดของ Hilux Travo เป็นครั้งแรก โดยจับคู่ เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมประมาณ 240 แรงม้า ลดมลพิษ และประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น นี่คือการก้าวเข้าสู่อนาคตของโตโยต้าโดยไม่ทิ้งความแข็งแกร่งของ Hilux ในด้านสมรรถนะ Hilux Travo 2026 ได้ระบบกันสะเทือนใหม่ ที่ปรับอัตโนมัติตามสภาพถนนทำให้การขับขี่บนทางหลวงนุ่มนวลและมั่นคงขึ้นเวลาเจอเส้นทางขรุขระแชสซีเฟรมถูกเสริม ด้วยเหล็กกำลังสูงแข็งแรงแต่เบาลงรุ่นขับ4ล้อมีระบบจัดการแรงฉุดรุ่นใหม่ พร้อมโหมดการขับหลายแบบเช่นโคลนทรายหินและหิมะความสูงจากพื้นเพิ่มเป็น 240 มิลลิเมตรและสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 800 มิลลิเมตร เรียกได้ว่าแทบจะผ่านได้ทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ Hilux Travo 2026 ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องโดยสารที่หรูหรา และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี โดยไม่ลืมความใช้งานจริงวัสดุภายในถูกปรับเป็น ยินดีต้อนรับกลับมาที่ MotorMind ช่องที่เต็มไปด้วยความหลงใหล และความแม่นยำ ที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของรถยนต์รถกระบะ และทุกสิ่งที่ขับเคลื่อนหัวใจคุณบนสี่ล้อถ้าคุณเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกกดติดตามไว้ได้เลย เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องจักรที่กำลังสร้างกระแสในวงการยานยนต์ เรากำลังพูดถึง Toyota Hilux Travo 2026 รถกระบะที่สร้างความตื่นเต้นตั้งแต่ก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเอาล่ะครับคาดเข็มขัดให้แน่นแล้ว ไปสัมผัสรายละเอียดกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงเป็นการเปิดตัวที่คนรอคอยมากที่สุดในปีนอก หา ชื่อ Hilux เองก็ถือว่าเป็นตำนานระดับโลกอยู่แล้ว เป็นที่รู้จักในด้านความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความสามารถในการผ่านสภาพเส้นทางที่โหดร้ายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทะเลทราย หรือภูเขาถนนเมือง หรือทางชนบท Hilux ได้พิสูจน์ตัวเองมาหลายทศวรรษว่าเป็นรถที่ไม่มีวันยอมแพ้ และในรุ่นปี 2026 Toyota ได้นำเอามรดกเหล่านี้มาอัปเกรดด้วย เทคโนโลยีล้ำสมัยการออกแบบที่ทันสมัย และสมรรถนะที่ผสมผสานระหว่างพลังและความหรูหรา เมื่อมองครั้งแรก Hilux Travo 2026 โดดเด่น และน่าตื่นเต้นสุดๆ Toyota ได้ปรับโฉมใหม่ โดยยังคง DNA ความแข็งแกร่งไว้แต่ใส่ความทันสมัย และลุคอนาคตเข้าไปช่วงด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แข็งแรงและดุดันรายล้อมด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ที่ไม่เพียงสวยงามแต่ยังช่วยให้ทัศนวิสัยดีขึ้นในทุกสภาพอากาศกันชนหน้าปรับให้ สมดุลระหว่างความแกร่งและอากาศพลศาสตร์ เส้นสันบนฝากระโปรงเพิ่มมิติความบึกบึนทำให้รถดูมีพลังและทรงพลังยิ่งขึ้น มองด้านข้างจะเห็นการผสมผสานระหว่างการใช้งานจริง และความสวยงามซุ้มล้อขนาดใหญ่บรรจุล้ออัลลอย ขนาด 18 นิ้ว หรือเลือกออปชั่น 20 นิ้ว ได้ตัวถังมีเส้นสายคมชัดที่ไม่เพียงช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ แต่ยังสะท้อนปรัชญาการออกแบบใหม่ของโตโยต้าด้านท้าย Hilux Travo 2026 มาพร้อมไฟท้ายเลดลายเฉพาะฝากระโปรงท้ายดีไซน์ใหม่ พร้อมบันไดเสริมและกระบะท้ายที่ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้น โตโยต้าแสดงให้เห็นชัดเจนว่ารถคันนี้เป็นทั้งรถทำงานและรถไลฟ์สไตล์ แน่นอนครับรถกระบะจะไม่มีค่าอะไร ถ้าไม่มีพลังขับเคลื่อน Hilux Travo 2026 มาพร้อมหลายขุมพลังให้เลือกตามตลาดและความต้องการของผู้ใช้รุ่นพื้นฐานคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตร ให้กำลังประมาณ 220 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 550 นิวตันเมตร ถูกปรับจูนให้ประหยัดน้ำมันขึ้น แต่ยังคงพลังลากที่แฟนๆ ชื่นชอบสำหรับคนที่อยากได้ความเรียบหรูโตโยต้าก็มีเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตร กำลังเกือบ 280 แรงม้าจับคู่เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และข่าวใหญ่คือโตโยต้าเปิดตัวรุ่นไฮบริดของ Hilux Travo เป็นครั้งแรก โดยจับคู่ เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมประมาณ 240 แรงม้า ลดมลพิษ และประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น นี่คือการก้าวเข้าสู่อนาคตของโตโยต้าโดยไม่ทิ้งความแข็งแกร่งของ Hilux ในด้านสมรรถนะ Hilux Travo 2026 ได้ระบบกันสะเทือนใหม่ ที่ปรับอัตโนมัติตามสภาพถนนทำให้การขับขี่บนทางหลวงนุ่มนวลและมั่นคงขึ้นเวลาเจอเส้นทางขรุขระแชสซีเฟรมถูกเสริม ด้วยเหล็กกำลังสูงแข็งแรงแต่เบาลงรุ่นขับ4ล้อมีระบบจัดการแรงฉุดรุ่นใหม่ พร้อมโหมดการขับหลายแบบเช่นโคลนทรายหินและหิมะความสูงจากพื้นเพิ่มเป็น 240 มิลลิเมตรและสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 800 มิลลิเมตร เรียกได้ว่าแทบจะผ่านได้ทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ Hilux Travo 2026 ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องโดยสารที่หรูหรา และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี โดยไม่ลืมความใช้งานจริงวัสดุภายในถูกปรับเป็น